สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องอาหารของนก นกเป็นสัตว์ประเภทกินจุมาก นกแต่ละตัวต้องกินอาหารจำนวนมากต่อวัน นกตัวหนึ่งจะกินแมลงไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของน้ำหนักของตัว ยิ่งลูกนกหรือลูกอ่อนแล้วต้องการอาหารมากกว่าพ่อแม่มาก เคยมีผู้นั่งเฝ้าดูรังนกกระจิบชนิดหนึ่ง พบว่าตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น นกกระจิบพ่อแม่นำอาหารมาป้อนถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด ครั้ง เท่ากับจำนวนแมลง หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด ตัวลูกนกกระจิบรังนั้นมีสามตัว ดังนั้นลูกนกตัวหนึ่งต้องการแมลงราว สี่ร้อย ตัว โดยเฉพาะในฤดูอพยพ นกเหล่านี้ต้องการอาหารมากกว่าปกติอีกเท่าตัว เพราะต้องการพลังงานใช้ในการบินอพยพเป็นระยะทางไกลๆ ท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนสามารถเรียนรู้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สารานุกรมไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช